มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานนั้นไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ถึง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
วันแตกสลายดับสิ้นีไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
เรามาพบพระศึกษาชีวี
ที่ละ
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทุกรา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
น้อยร่องรอยสดสามเวทนา
ความสุขโชคดี จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้
ธรรมจารีสุขังเสติ
ใช่หนทาง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ของ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ทาง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ นัตทุคติงคัจฉติธรรมจารี
สายพินที่ดี
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ปล่อยให้มัน
ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ
เดียงเป็น
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ในการ ทำบุญทำกุศลหรือทำความดีอะไรต่างๆนี่ เราท่านทั้งหลายก็มักจะตั้งความปรารถนา แต่ความปรารถนาของเราแต่ละท่านแต่ละคนนี่ บางคนก็ ปรารถนาเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะแต่บางคนก็ปรารถนาเพื่อให้ได้ทำเพื่อให้ได้ เช่นให้ได้อายุยืน ให้ได้อายุยืน ให้มีโชคมีลาภ ให้ร่ำให้รวยให้ได้สวรรค์อย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งความปรารถนาเหล่านั้น ก็ แต่ละท่านแต่ละคนก็แตกต่าง กันไปดังที่กล่าว มันดีหรือมันดีหรือไม่ดีล่ะที่เราปรารถนาเช่นนั้น เรามาฟังดูว่าดีหรือไม่ดีจะเกิดประโยชน์ จะเกิดความสุขหรือความทุกข์กับเรา เราลองมาติดตามฟังต่อไป ในครั้งหนึ่ง ในเมืองสาวัตถี มีสตรีจำนวนห้าร้อยนางนะพากันไปรักษาอุโบสถศีล ที่วัด ที่เมืองสาวัตถีก็น่าจะเป็นวัดพระเชตวัน นางวิสาขามหาอุบาสิกา ก็ไปสัมภาษณ์ สตรีเหล่านั้น นะ ไปสัมภาษณ์ หญิงที่แก่อายุมากแล้วก็ถามว่านี่แม่คุณคุณย่าคุณยาย พากันมารักษาศีลนี่เพื่อประโยชน์อะไรหรือนะ หญิงชราคุณย่าคุณยายเหล่านั้นก็บอกว่าโอ้มารักษาศีลนี่ เพื่อจะให้ได้ทิพยสมบัติในสวรรค์จะได้ไปสวรรค์ตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ ก็ไปถามหญิงกลางคนหญิงกลางคน หญิงชาวบ้านกลางคนแม่บ้านทั้งหลาย นี่พวกเธอมารักษาศีลนี่ จะเพื่อประโยชน์อะไรหรือ หญิงกลางคนเหล่านี้ พวกที่เป็นแม่บ้านก็บอกว่าอ๋อพวกเรามารักษาศีลก็ ตั้งความปรารถนาไว้ว่า จะไม่ให้ไม่อยากให้สามีนี่ มีภรรยาน้อยนะ ไม่อยากให้สามีมีภรรยาน้อยอยากให้รักเดียวใจเดียว แต่พวกเราคนเดียวนี่แหละ มีภรรยาคนเดียวก็พอ ไม่อยากให้มีเมียน้อยเพราะเราพวกเราก็กำลัง แม้พวกเราจะกำลังจะอายุมากขึ้นก็อยากให้รักเดียวใจเดียว ไม่อยากให้มีภรรยาหลายคนบ้านเล็กบ้านน้อยมันลำบากเลยมารักษาศีลนี่แหละ ไปถาม หญิงสาวทีนี้ ไปถามสตรีที่กำลัง อยู่ในวัยสาวๆอยู่ แต่งงานแล้วนะหญิงสาว ที่แต่งงานแล้วก็ไปถามว่านี่พวกเธอพวกหนู มารักษาศีลนี่เพื่อ ต้องการอะไรเหรอนะอ๋อพวกเราก็ไม่ได้ปรารถนาอะไรมากหรอก ค่ะ ที่มารักษาศีลมารักษาอุโบสถศีลนี่ก็ แค่ปรารถนาว่าเวลาตั้งท้องตั้งครรภ์เนี่ย ครรภ์แรกเนี่ยก็ขอให้ได้ ได้ลูกชายอยากจะได้ลูกชายไว้สืบวงตระกูล มีความปรารถนาอยากจะได้ลูกชายตั้งท้องตั้งครรภ์ครรภ์ที่หนึ่งครรภ์แรก บางคนปรารถนาจริงๆนะ อ่าบางคนเนี่ย ไป กราบไปไหว้ที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่อยากจะขอให้ได้ลูกชายเถอะขอให้ได้ลูกชาย โดยเฉพาะอย่างชาวจีนเนี่ยเขาอยากได้ลูกชายมากเพราะว่าลูกชายเนี่ยถือว่าเป็นเป็นแก้วของวงตระกูลเลยจะได้สืบวงตระกูลวงตระกูลจะได้ไม่เสื่อม เพราะว่าเวลาแต่งงานไปเนี่ยอย่างคนไทยเราเวลาแต่งงานไปเนี่ยผู้หญิงก็ต้องไปใช้สกุลตามสามีแต่ทุกวันนี้ เขาก็ให้สิทธินะอยากจะใช้นามสกุลตัวเองก็ได้อยากจะเปลี่ยนก็ได้ แล้วแต่ แต่ว่าหญิงสาวเหล่านี้ที่เพิ่งแต่งงานเนี่ยก็บอกว่าอยากขอให้ได้ ครรภ์ ท้องที่หนึ่งเนี่ยนะครรภ์แรกขอให้ได้ลูกชาย อ้าวนางวิสาขาก็เก็บข้อมูล ไปถาม ไปถามสาววัยรุ่นมารักษาศีลเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีครอบครัวยังไม่ได้แต่งงาน นี่หนูว่าพวกเธอนี่มารักษาศีลเพื่ออะไรเหรอ หญิงสาวทั้งหลายวัยรุ่นรุ่นก็บอกว่าอ๋อพวกหนูนี่นะที่พากันมารักษาศีลนี่เพื่อที่จะได้แต่งงานตอนวัยรุ่นรุ่นนี่แหละ ไม่อยากให้มีอายุมากแล้วค่อยแต่งงาน ให้ได้ไปสู่ตระกูลของสามีตั้งแต่ตอนวัยรุ่นรุ่น เนี่ยความปรารถนาของ ของหญิงของสตรีสี่จำพวกนะ พวกที่อายุมากแล้วเป็นคุณย่าคุณยายก็อยากจะได้ทิพยสมบัติในสวรรค์ พวกหญิงชาวบ้านวัยกลางคนก็อยากจะ ไม่ให้ สามีมีภรรยาน้อย พวกหญิงสาวทั้งหลายนี่ก็อยากได้ลูกชายในครรภ์แรก ตั้งท้องแรกนี่ก็อยากจะได้ลูกชาย ส่วนหญิงวัยรุ่นนี่ก็อยากจะเรียกว่าอยากจะแต่งงานตอนวัยรุ่นรุ่นนี่แหละอยากมีครอบครัวตอนวัยรุ่นรุ่นไม่อยากมีตอนแก่แล้วมามันลำบากหรือยังไงเนี่ยก็อาจจะคิดเช่นนั้น นางวิสาขาได้ข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ พาหญิงทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยไปกราบพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็เล่า ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าฟังว่านี่นี่นี่ความปรารถนาของหญิงเหล่านี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แหละพระเจ้าข้าเป็นยังไงหรือดีไหมดีไหม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าบอกว่าวิสาขา วิสาขาเธอไม่รู้หรือว่า สภาวะธรรมทั้งหลายมีความ ที่เป็นความทุกข์นี่มีความแก่เป็นต้นนี่ มีความเกิดความเกิดความแก่นี่ มันเหมือนกับนายโคบาลถือ ถือไม้ถือท่อนไม้ไล่ต้อนโคต้อนวัวนะ มันเป็นยังไงเหรอ พระเจ้าค่ะนะพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้บอกว่านี่คือความปรารถนาของของสตรีเหล่านี้ที่พวกเธอที่เธอเล่ามานี่ มันเป็นความปรารถนาเพื่อที่จะนำตนให้ นำไปสู่ความทุกข์ ไม่ได้ปรารถนาเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ เป็นการตั้งความปรารถนาเพื่อ เข้าไปอยู่ในวงของวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพราะว่าอยากได้ทิพยสมบัติก็ดีอยากได้ลูกคนที่หนึ่งเป็นชายอยากได้ อยากไม่ให้สามี มีภรรยาน้อย อยากไป อยากแต่งงานตอนวัยรุ่นรุ่นเหล่านี้มันเป็นไปเพื่อ เพื่อวัฏฏะสงสารเพื่อวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารเพื่อความทุกข์ทั้งสิ้นเลย มันไม่ได้ไปเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะว่า ดังที่กล่าวนั่นแหละการเกิดเนี่ยมันทำให้เกิดความทุกข์นะ เราลองพิจารณาอยู่ดูท่านทั้งหลายที่เราเกิดมาเนี่ยเรามีความทุกข์ไหม มีความทุกข์หลายสิ่งหลายอย่างไหมนะตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่เย็นยันเช้านี่ เรา มีความทุกข์อะไรบ้างทุกข์เกี่ยวกับการดูแลสังขารร่างกายนะทุกข์เกี่ยวกับการรับประทานอาหารทุกข์เกี่ยวกับการไปพบปะกับผู้คน ทุกข์จะต้องหาอยู่หากินหาเงินหาทองประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยสารพัดทุกข์น้อยใหญ่นะนี่คือทุกข์ในชีวิตประจำวัน พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านท่านไม่ได้มองความทุกข์เบ็ดเตล็ดเหล่านั้นพระองค์เห็นว่าความทุกข์เหล่านั้นเป็นความทุกข์เบ็ดเตล็ดนี่การบริหารร่างกายนี่แต่ความทุกข์ในชีวิต ของคนเราความทุกข์ประจำเลยนี่ก็คือท่านบอกว่า เนี่ยถ้าเรามัวแต่พากันมาปรารถนาเพื่อให้อยู่ในวัฏฏะสงสารเหล่านี้นะ วนเวียนอยู่อย่างนี้นี่ ทำให้เราไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เพราะอะไรเพราะมันจะวนอยู่อย่างนี้คืออ่าเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยความเกิดก็จะส่งเรานะ ส่งเราไปหาความทุกข์คือความแก่ ความแก่ก็จะส่งเราไปหาความทุกข์ นะคือความเจ็บไข้นะ ความเจ็บไข้ไข้ก็จะ ส่งเราไปหาความตายความตายก็จะจัดการเราทันทีเลยนะ จัดการเรา ก็คิดดูระหว่างที่เราเกิดมานี่ ช่วงที่เราเกิดนี่มันมีความทุกข์มากไหมมีความทุกข์อะไรบ้าง ตั้งแต่ความเกิดไปหาความแก่นี่ มันมีความทุกข์อะไรในในระหว่างที่เราจะต้องเจอเจอ นะความทุกข์ทางด้านร่างกายความทุกข์ทางด้านการแสวงหาอาหารการประกอบอาชีพ การที่จะต้อง ต่อสู้ต่อสู้รบปรบมือกับกิเลสอยู่ในจิตในใจเรานะหลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันเป็นความทุกข์ทั้งสิ้นทุกข์เพราะความห่วงใย รักหึงหวงซึ่งกันและกันในทรัพย์สมบัติพัสถานต่างๆ ที่เรามีที่เราได้ ในยศถาบรรดาศักดิ์ที่เราเป็นนะ เราก็มีความทุกข์นะมีความทุกข์ทั้งสิ้นเลย นะพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่านี่แหละคือทุกข์ในวัฏฏะสงสาร ปรารถนาอย่างไรไม่ได้สมปรารถนาก็ มีความทุกข์นะนอนหลับดีๆอยู่มีคนมาปลุกมาตื่นนะรีบลุกรีบตื่นเป็นความทุกข์แหละ นอนไม่หลับก็เป็นความทุกข์อีกนะทีนี้เนี่ย อ่า มันหลายสิ่งหลายอย่างนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นในวัฏฏะสงสารถ้าเรามามัวแต่ปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่มันก็จะไม่หลุดพ้นจากความทุกข์เลย นะควรจะ และควรจะปฏิบัติยังไงพระพุทธเจ้าข้านะนางวิสาขาถามมันต้องปรารถนาให้หลุดพ้นจากวัฏฏะ ต้องปรารถนาหลุดพ้นจากวัฏฏะ จริงๆเราทำบุญอะไรก็แล้วแต่ทำความดีอะไรก็แล้วแต่ เวลาเราถวายทาน เราจะบอกว่าสุทินนังวัตเมทานังอาสวัคขยวหังนิพพานังโหตุนี่เราพูดอยู่นะเราตั้งปรารถนาอยู่นะ ทานหรือว่าความดีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นไป เพื่อดับกิเลสอาสวะอยู่ในจิตในใจของข้าพเจ้า เป็นไปเพื่อพระนิพพานก็คือดับกิเลสนั่นแหละอาสวะอาสวัคขยวหัง นิพพานังโหตุเพื่อความสิ้นไปแห่งกิเลสแห่งอาสวะนะ เพราะฉะนั้น ท่านสาธุชนคนดีทุกท่านทุกคนเวลาเราทำความดีอะไรต่างๆนี่ เราไม่ต้องไปมุ่งปรารถนา เพื่อให้ได้นั่นเพื่อให้ได้นี่แต่เราทำเพื่อที่สละนะสละความทุกข์อยู่ในจิตในใจของเราออกไป นะเราบำเพ็ญทาน ก็เพื่อที่จะสละความตระหนี่ออกไปจากจิตจากใจของเราไม่ต้องไปปรารถนาว่าให้มีอายุยืนนะอายุยืนมันดี หรือเปล่าล่ะถ้าเราอายุยืนยืนน่ะบางคนอายุตั้งเก้าสิบปีแล้วนี่ตาเขามองไม่เห็นหูก็ไม่ค่อยได้ยิน นะจะเดินไปไหนมาไหนก็โซซัดโซเซ ต้องเรียกว่าบางคนน่ะไม่ได้สติสตังอะไรเลยนะ นอนอย่างเดียวนอนอย่างเดียว นะปัสสาวะอุจจาระไหลออกก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนี่อายุยืนมันดีอย่างไรเห็นไหมมันดีเสียที่ไหนล่ะ โรคภัยไข้เจ็บก็มากมายเยอะแยะ แต่เราไม่รู้ตามสภาวะที่เป็นจริงเราก็ปรารถนาเอาขอให้คุณยายมีอายุยืนสาธุนะรับเอาทันทีเลยนะ รับเอาทันทีเลยเพราะฉะนั้นต้องปรารถนาใหม่ ขอถ้ามีใครว่าขอให้คุณยายให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความทุกข์ยากลำบากต่างๆนะขอให้ถึงพระนิพพานสาธุเลยเอาพระนิพพานในชาตินี้เลยนะเอาชาตินี้เลยให้ดับความทุกข์อยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยทุกทางถ้าเราดับความทุกข์ในจิตในใจของเราได้เนี่ย ทุกทางกายก็ไม่เกิดนะถ้าเกิดเราก็อยู่เหนือความทุกข์นะมองสิ่งต่างๆเห็นตามสภาวะที่เป็นจริงถอนความยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่ไปพัวพันไม่สร้างห่วงสร้างใยให้เกิดขึ้นในจิตในใจของตัวเอง นะพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้บอกว่า นายโคบาลนี่ นายโคบาลคือคนเลี้ยงโคนี่อาศัยท่อนไม้อาศัยไม้เรียว อาศัยท่อนไม้นี่ไล่ต้อนโคไปสู่หาไปสู่ที่หาอยู่หากิน นะ ความเกิดความแก่ความเจ็บ ความตายมันก็ไล่ต้อนอายุ ไล่ต้อนอายุของสัตว์ทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน มันไล่ต้อนอยู่ตลอดนะ เพราะฉะนั้นเรา ดำเนินชีวิตเนี่ยเราอย่าได้ประมาทอย่ามัวโอ้เอ้อืดอาดอยู่ นะต้อง พยายาม ถ่อพายถ้าเรากำลังถ้าเราคิดว่าเรากำลังพายเรืออยู่ ก็รีบถ่อรีบพายให้มันถึงฝั่ง ถ้าเราคิดถ้าเราคิดว่าเรากำลังขับรถยนต์อยู่ก็ขับด้วยความไม่ประมาทให้มันถึงจุดหมายปลายทางอย่างรวดเร็ว จุดหมายปลายทางของเราคือความดับทุกข์ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำหน้าที่ทุกอย่าง ทำอะไรทุกอย่างเราทำตามหน้าที่ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ในจิตในใจของเรา ดับทุกข์แล้ว มันจะเป็นอะไรล่ะต่อไปนี่มันจะเป็นความสุขหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจะเรียกท่านเรียกว่าเป็นวิวัตตะคือเป็นอ่าเป็นสภาวะที่ ปราศจากวัฏฏะสงสารปราศจากการเวียนว่ายตายเกิดเราก็ค่อยๆประพฤติปฏิบัติไปนะค่อยๆประพฤติปฏิบัติไป ทำความดีอะไรแต่ความดีทาง ทางกายทางวาจาทางจิตทางจิตก็เหมือนกันก็ต้องพยายามคิดปลดปล่อยวางอยู่ตลอดอ่าตื่นเช้าขึ้นมาสวดมนต์อ่าสวดมนต์เพื่อที่จะทำใจให้สงบเพื่อไม่ได้ปรารถนาเพื่อที่จะได้สวรรค์วิมานอะไรแต่ว่าเพื่อให้ดับความทุกข์อยู่ในจิตในใจของเราเช่นนี้ชีวิตของเราก็จะสงบร่มเย็นตลอดเพราะฉะนั้น เวลาเราทำความดีอะไรต่างๆอย่าลืมอย่าลืมให้ปรารถนาพระนิพพานปรารถนาพระนิพพานแล้วก็ปฏิบัติเพื่อให้ถึงพระนิพพานคือความดับทุกข์อยู่ในจิตในใจของเราค่อยๆดับไปดับไปดับไปใจเราก็จะสงบร่มเย็นตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร